ต้องบอกก่อนนะครับว่าตระกูลนี้เป็นตระกูลที่ร่ำรวยมาก และเป็นขาประจำที่รับส่งของกับบริษัทของพระเอก ซึ่งครอบครัวนี้ก็ประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกแสนอบอุ่น แต่ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบไปซะทุกด้านขนาดนั้นครับ พวกเขามีลูกสาวที่ป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง และต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเป็นพิเศษ โดยของที่พระเอกไปส่งในแต่ละบ้านนั้น จะมีระบบที่ถูกเรียกว่าการฆ่าเชื้อด้วยแสง UV ทำให้พัสดุที่ส่งให้บ้านแต่ละหลังมีความปลอดภัยที่สูงมากๆ พระเอกนั้นมีแฟนสาวอยู่คนหนึ่ง เธอมีชื่อว่ากาเซีย นางเอกของเรานั่นเองครับ ทั้งคู่นั้นรักกันมากๆ แต่ด้วยงานที่พระเอกทำ เขาไม่ได้ป่วยจากการติดเชื้อก็จริงอยู่ แต่ก็ใช่ว่าตามตัวของพระเอกจะไม่มีเชื้อ ซึ่งมันทำให้เขาและเธอเนี่ยไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้เลย นางเอกนั้นอาศัยอยู่กับยายเพียง2คนในอพาร์ตเมนต์เก่าๆหลังหนึ่งเท่านั้น ที่พระเอกมักจะไปเยี่ยมเธออยู่เสมอ ตัดมาที่ครอบครัวกิฟฟินของเรากันบ้างครับ เบื้องหลังความร่ำรวยของครอบครัวนี้ มันไม่ได้มาอย่างใสสะอาดอย่างที่ทุกคนคิด ไปเปอร์ผู้เป็นแม่ เธอมีเส้นสายกับคนในกรมสุขาภิบาล ที่สามารถผลิตกำไลผู้มีภูมิคุ้มกันเถื่อนสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะใช้มันเพื่อเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ทั่วทุกมุมโลก บอกได้เลยว่าราคาของกำไลนี้ก็เบาๆสบายกระเป๋าครับ แค่เส้นละ150,000 ดอลลาร์เท่านั้น ตีเป็นเงินไทยก็เกือบๆ5ล้านบาท แต่ก็ใช่ว่าคนมีตังค์ทุกคนเนี่ยจะสามารถซื้อได้นะครับ เครือข่ายของไปเปอร์นั้นเป็นเครือข่ายลับ มีแค่คนวงในเท่านั้นที่รู้จักว่ากำไลเถื่อนมันมีขายอยู่จริง แน่นอนครับว่าพระเอกเป็นหนึ่งในนั้นที่อยากได้กำไลนั้นมาครอบครอง เขาตั้งใจขยันทำงานเพื่อเก็บตังค์ไปซื้อกำไลเถื่อนนี้ ให้นางเอกกับยายได้หนีออกจากเมืองนี้ เพื่อย้ายไปอยู่ในเกาะที่มีชื่อว่าบิ๊กเซอร์ ว่ากันว่าที่เกาะแห่งนี้เนี่ยปราศจากผู้ติดเชื้อมานานกว่า 6 เดือนแล้ว ต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกๆคนไม่ว่าจะในเมืองนี้หรือในโลกนี้ก็ตาม ต่างแสวงหาความสุขจากอินเทอร์เน็ต ถึงแม้ว่าสื่อบันเทิงต่างๆ จะไม่มีฉายอีกต่อไป แต่พวกเขาก็สามารถไลฟ์สด สร้างสีสันให้กับคนที่หมดหวังทั่วโลก และหนึ่งในนั้นก็คือสตรีมเมอร์สาวสวยชื่อดังคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเมย์ เธอคนนี้เกือบจะได้เซ็นสัญญาเป็นนักร้อง แต่ทุกอย่างก็ต้องมาพังลงเสียก่อน เพราะเชื้อโควิดที่กลายพันธุ์ จนเธอเนี่ยได้มารู้จักกับผู้ติดตามคนหนึ่ง เขาคนนี้มีชื่อว่าไมเคิล อดีตทหารผ่านศึกที่เสียขาทั้งสองข้างไปจากสงคราม ไมเคิลพิมพ์บอกว่าเสียงของเมย์ที่ร้องเพลงนั้น มันเติมไฟแห่งความหวังให้กับเขา และนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของเมย์กับไมเคิลอดีตทหารผ่านศึกคนนี้ ในเย็นวันนั้นก็เหมือนวันปกติทั่วๆไป ที่พระเอกหลังจากเลิกงาน เขาก็จะวิดีโอคอลมาหานางเอกตามปกติ ทั้งคู่ก็คุยกันหวานซึ้งตามประสาแฟนที่มุ้งมิ้ง แต่ความฟุ้งฟริ้งก็ต้องมาจบลงตรงที่คุณยายของนางเอก เพราะว่าอยู่ดีๆ เธอก็มีอาการไอออกมาอย่างหนัก